โครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงจัดตั้งกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เป็นเสมือนตัวแทนความรักความห่วงใยของพระองค์สู่ราษฎรและหนึ่งในนั้นคือโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านควนหรันตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาที่พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ราษฎรชาวไทยพุทธและไทยมุสลิมได้มีอาชีพมีที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ ทั้งนี้ซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่าการเดินทางออกไปประกอบอาชีพภายนอกพื้นที่หมู่บ้าน ด้วยความรักความสามัคคีของราษฎรในพื้นที่ตำบลเปียนและตำบลบ้านโหนดอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาที่พร้อมใจกันยกพื้นที่สาธารณประโยชน์ของตำบลเปียนจำนวน ห้าร้อย ไร่และที่นาร้างอีก หนึ่งร้อย ไร่สำหรับจะทำโครงการฟาร์มตัวอย่างขึ้นจนสามารถช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือนและประชากรกว่า สามพัน คน ซึ่งมีทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมได้ทำงานร่วมกันในฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้ได้ร่วมกันคิดร่วมศึกษาและร่วมแก้ไขปัญหานำมาซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันบ่งบอกถึงอัตลักษณ์และการอยู่ร่วมกันแห่งพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจของพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าประกอบกับสายพระเนตรที่กว้างไกลในการพระราชทานความอยู่ดีกินดีไปทั่วราชอาณาจักร